สวัสดีจ้า ยายจันมาแล้วจ้า มาช้ามาค่ำแต่ก็มา <laughs> นอนหัวกะตื่น ไปอั่น ยายไปขายของ ลุกแต่ตีสาม ไปขายของกลับมาฮอดบ้านก็บ่ายโมงบ่ายสอง ก็นอน นอนเลย นอนหัวกะตื่นหว่าง หว่างเกือบทุ่มหนึ่ง ตื่นมาก็หาแนวกิน อาหาร อาหารจานเดียว มีลวกเห็ด ถั่ว ถั่วหวาน ยอดผักปังเก็บอยู่เลาะข้างเรือนนั่นล่ะ กับยอดผักบุ้ง ผักกาด แล้วก็ลวก ลวกหมู ลวกหมูซื่อซื่อนี่ จิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้ ยี่ห้อหยังก็กินโลด ว่าแต่มันแซ่บกินเลย มักอันใดกินเลย มันค่ำแล้ว มัน มันบ่แม่นเวลากินข้าวนะ แต่ว่าคันมันบ่กินเลยมันก็สิหิว เราก็ต้องกินแนวหมู่นี้ ส่ำนี้ก็อิ่ม โอ้ อิ่มคือกินข้าวนั่นล่ะ ผลไม้ องุ่น องุ่นไข่ปลา โลละหกสิบบาท มัน มันบ่ได้หวาน มันบ่ได้หวานอย่างเดียวนะ มันสิมีรสออก มีอม อมเปรี้ยวอมหวาน ซื้อรอบนี้ยังว่า โอ้ย ดีหลาย ทุกเทื่อนั่นซื้อนะ สิเน่า สิเปื่อย สิหยัง อันนี้บ่เน่าบ่หยัง โอ้ ฟลุกขนาดรอบนี้ซื้อ รอบนี้ซื้อมานี่ฟลุก บ่เน่า ยายเอาไปแช่น้ำไว้ ก่อนยายสินอนยายแช่น้ำไว้ แช่น้ำเอาไว้ มัน มันล้างบ่ ไปย่องไปหยังมันบ่ได้เนาะ มันหน่วยน้อยโพด ก็เลยต้องแช่น้ำไว้ อมเปรี้ยวอมหวาน มันสิสองทุ่มแล้ว ทุ่มกว่าแล้ว ยายก็หิวอยู่ แต่ว่ามันบ่อยากกินข้าว กินแนวนี้แทนเอา ลวกผักกิน อยากกินผักหยังก็ลวกกิน ยายก็อยากกินแนวจั่งซี้ ลวกผัก <laughs> มา ผู้ใดบ่ทันกินก็มา นอนหลับ ประมาณ นอนแต่บ่ายสองเกือบบ่ายสาม จักโม จักชั่วโมง สาม สี่ ห้า หก โอ้ นอนหลับสามชั่วโมง ก็บ่ถึงกับหลับสนิทดอก ก็หลับหลับตื่นตื่น มันร้อน บัดตอนไปขายของนั่น ฝนรินฝนย้อยอยู่ หอบผ้าแล่นเข้าแล่นออก บัดเก็บของเก็บหยังแล้วก็มืดมืด ยายก็นึกว่าแม่น โอ๊ย สิได้พรำฝนเมียล่ะน้อว่ะ บ่ตก นึกว่ามัน สิได้บุฝนเมียคักคักว่ะ ผัดบ่ตก นอนก็ร้อน เหงื่อแตกเหงื่อแตน หลับหลับตื่นตื่น ยอดผักปัง จิ้มแจ่วอย่างเดียว น้ำจิ้มสุกี้ ยี่ห้ออิหยังก็กินมาโลด <laughs> แซ่บอันใดกินอันนั้น หมูกินหมู ผักกาด อันนี้จักชื่อเห็ดหยัง ยายบ่รู้จักชื่อมันดอก รู้แต่ว่ากินแล้วบ่ตายเบื่อก็กินโลด ยายสิให้ไปเก็บเห็ดกินเองตายเบื่อตายคัก บ่รู้ชื่อเห็ด เขาว่าเห็ดเผิ้ง อั่น เอามาขายน่ะ ก็จักเผิ้งบ่เผิ้ง ก็ว่าเผิ้งก็เผิ้งนำเขา สิรู้บางอย่างน่ะ เห็ดน่ะรู้ อย่างเห็ดเฟียง เห็ดนางฟ้าจั่งซี้ เห็ดตับเต่ารู้อยู่ แต่ อั่น ไปเก็บนำโคกนำป่านั่น ยายแยกชื่อเห็ดบ่เป็น บ่รู้ชื่อมัน เอ้อ เห็ดเผาะจั่งซี้รู้ แต่ตอนน้อยน้อยบ่รู้ดอก ไปขัวหอยนำเลาะโพนเลาะคันแทนาจั่งซี้ มันอยู่จั่งซั้นนะ มันอยู่นำหม้องหญ้านำอิหยังซั้น ยายบ่รู้ ไปเห็นอันมันแก่แก่นั่นแหม บ่รู้ว่ามันเป็นเห็ดเผาะ ไปเหยียบมันแตกดังเปาะ แล้วมันก็มีผงอันดำดำออกมานะ ม่วน บัดนี้ก็ขัวออกมาได้เหยียบเหยียบเหยียบแตกหมุนเอ้เล่จักว่าอันอ่อนอันแก่บ่รู้ แม่ใหญ่เลามาเห็นนำก้นเลามาเล็ม เล็มหาเล็มเอาอั่นซากอันที่มันอ่อนอ่อนนั่น จั่งรู้ว่ามันเป็นของกิน จั่งรู้ว่าเป็นเห็ดเผาะ ของกิน เคยไปหานำเลาแต่ตอนน้อยน้อย ได้อันใดมาก็ถามเลานะ เห็นเห็ดอันใดเลา เราก็ถามเลาซะก่อนนะ แล้วยายก็มีแต่ซัดเซพเนจรเร่ร่อนหาอยู่หากินไปทั่วไปทีป บ่ได้อยู่กับหม้องกับบ่อนหม้องใดหม้องที่เป็นป่าเป็นโคก มันก็บ่ได้อยู่โดนแม่นบ่ล่ะ อยู่ก็อยู่ประเดี๋ยวประดาว อยู่ซุมื้อนี้ยายก็บ่กล้าไปเก็บ นั่นอยู่ อั่น หม้องคัน คันแดนนายายน่ะเห็นหลายอยู่เห็ด แต่ยายก็บ่รู้ว่าเห็ดอิหยัง บ่รู้บ่กล้าเก็บ บ่รู้ชื่อ เคยไปแต่น้อยน้อยนำแม่ใหญ่ บัดใหญ่มาก็มัวแต่ซัดเซพเนจรอยู่ เลยบ่ได้รู้อันใดเป็นอันใด แต่พวกเอื้อยพวกน้องนั่นเขาเจ้าก็อยู่กับหม้องกับหยังเขาเจ้าก็ไปกับผู้เฒ่า เขาเจ้าไปเก็บจั่งซี้ก็ไปนำเขาแม่นบ่ล่ะ ก็จำเอานะ ว่า อั่น เห็ดอิหยังเป็นเห็ดอิหยัง เห็ดอันใดกินได้ เห็ดอันใดกินบ่ได้ ของยายมันบ่ได้อยู่กับหม้องกับบ่อน คนปีงูเนาะ แล้วก็ราศีธนูอีกต่างหาก ก็ไป ซัดเซพเนจรแถกเหงือกไปคือปลาเข็งนี่ หม้องใดมีน้ำก็กระเสือกกระสนไปหา น้ำหมดก็ไปใหม่ไปจั่งซั้น มันบ่ได้อยู่กับหม้องกับบ่อนจักเที่ย ประเทศไทยนี่ยายไปมาแทบสิซุหม้องแล้ว หาอยู่หากินนำเขาไป กระเสือกกระสนไปซุแกซุหม้อง หม้องใดว่า เอ้อ หากินอุดมสมบูรณ์ดีก็ไปอยู่นำเขา ไปมันทั่ว ไปมันเรื่อย ตะลอนตะลอนไป นี่ล่ะชีวิตยาย จั่งว่าอย่าสะให้เหลามันสิแหลม มันแหลมหน้าไปเรื่อย ดวงชะตามันเป็นไป คนเรา ลูกพ่อแม่เดียวกันก็จริงอยู่ มันบ่ได้แปลว่าสิคือกัน แล้วแต่บุญแต่วาสนาของเขา ของไผของมัน จ่มไปกินไปอีกแล้ว <laughs> จั่งซั้นก็ส่ำนี้ล่ะเด้อคลิปนี้ ถ้ามากินอ่างก็มีส่ำนี้ล่ะ มีแต่ผักกับแจ่ว คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย ฝากเบิ่งฝากชมให้ยายแหน่ เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ ช่วยเบิ่งช่วยติยาย เราเฮ็ดก็คิดว่ามันดี ใน ในมุมมองสายตาเจ้าของ แต่ว่ามันก็อาจสิบ่ดี ในมุมมองสายตาผู้อื่น คือขี้ฝง ขี้ผง ขี้ผง ขี้ฝุ่นมันเข้าตา เราบ่แยงกระจกเราสิเอาออกบ่ได้เลย คำติ คำติง คำเว้า คำชมของผู้อื่น คือกระจกส่องให้เรารู้ว่าเราเป็นจั่งใด หน้าดำหน้ามอมหม้องใดคันบ่ส่องกระจกมันก็บ่เห็น แม่นบ่ล่ะ คือยายว่าบ่ ส่ำนี้ล่ะเด้อ บาย สวัสดีจ้า